โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ในช่องทีนะครับอยู่ในเกม LINERangers นะครับผมในวันนี้คือผมจะมาสร้าง ID ใหม่อีก ID หนึ่งนะแต่คือผมไม่ได้มาทำเป็น EP นะผมไม่ได้ทำมาเป็นแบบว่าEP อะไรพวกนี้ให้ทุกคนได้รับชมนะแต่ว่าเดี๋ยวจะลงคลิปเป็นแบบว่าคลิปเป็นคลิปไปนะครับผม แล้วก็แบบว่าอาจจะแบบลงใน playlist ก็ได้นะครับผม ต้องขอสร้างอีกรอบนึงผมเล่นใหม่เยอะวะโอเคแต่ว่าอาจจะไม่ได้ฟาร์มบ่อยเหมือน ID หลักนะครับผมโอเคก็ ใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำว่าเล่นตอนเนี้ยคือแม่งแจกหนักจัดโอ้เห็นปะคือน่ะดูดิ แจกตั๋วกาชาไอ้11 ปีเต็มเลยนะครับผมให้เราเนี่ยไป กาชานะผมแล้วก็ไปสุ่มนะมีทั้งหมด170 ใบก็ได้ประมาณ3ทีนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะสุ่มเป็นไอตัวนี้นะไอบราว อัศวินนะครับผมเดี๋ยวลุยกันเลยละกันนะครับผม ปึ๊บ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  ต้องบอกจริงๆว่ามันโคตรจะเกลือแร่เลยนะผมเรียบร้อยโอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะผมรอบที่2นะ โอเคโอ้โหโอ้โห เอ้ยบอสจระเข้เหรอ เฮ้ยเอามาเล่นได้มาเล่นได้โอเคเดี๋ยวมาแบกทีมก่อนละกันนะไอ้บอสนะบอสลูกรักโอเคตอนนี้บอสกลายเป็นลูกรักนะครับผม <laughs> ปึ๊บโอ้โหบอสอีกแล้วบอสอีกแล้ว โอเค โททีเหรอทีเล็ก รู้เรื่อง รู้เรื่องครับผมเรียบร้อยเกลือ โอเคก็เดี๋ยวผมเนี่ยมี20ว่ะก็ ใส่หมดแล้วกันนะเดี๋ยวลองไหวพริบบ้างเอ้ยลองว่องไวบ้างแล้วกันไหวพริบด้วย ไหวพริบมีพวกมูลนะผมขอดาวินชีได้ไหม โอ้โหเอ็ดเวิร์ดว่ะ โอเค เลื่อนหิมะนะผมเรียบร้อยแน่นอน ชุดฟ้าโอเค โอเควันหยุดนะครับผมเรียบร้อยเกลือ เดี๋ยวตั๋วกาชาที่มีอยู่ประมาณ10 ใบนะ เฮ้ยเอ้าผมมี10 ใบไม่ใช่วะตั๋วเอ้ามันไม่มีอ่ะ เฮ้ยเกมฮัลโหลเมื่อกี้เพิ่งรับไปเองนะ GM เนี่ยเพิ่งรับไปเนี่ยแล้วมันขึ้นไม่มี จะรั่วเลยนะเฮ้ย บ้า GM เฮ้ย ตอนนี้เกมมึงโอ้โหผมไม่อยากจะใช้คำหยาบเลยนะเกมเป็นไรก่อนนะครับผมเพิ่งรับไป10ที่มันแจกมาเมื่อกี้แล้วผมเพิ่งรับไปเมื่อต้นคลิปเมื่อกี้อะ แล้วมึงเหลือศูนย์ได้ยังไงวะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมขอออกเกมแล้วเข้าใหม่แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับก็มา ผมรีเกมเข้าใหม่นะมาดูว่าตัวกาชามายัง ไม่มาที่ผมรั่วเลยนะ เฮ้ยเอาดีๆโอเคแม่งอะไรวะเฮ้ยเกินไป10ตัวกระชาผมไปแล้ว เฮ้อ โอเคไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็อาจจะเด้งมานะเกมมันปัญหาเยอะนะตอนนี้นะ อะไรวะตัวกาชามีน้อยนิเกิลจะเอาของผมนะผมอ่ะ ผมเนี่ยเล็งไอ้เคไว้นะไอ้บอสจระเข้ให้มันมาแบกทีมผมนะ แล้วก็ตัวไหนดีไอ้ตัวนี้เป็นตัวชนหรือเปล่าผมไม่รู้ ก็คือภาษาพลังหมดอะที่ผมสุ่มมานะครับผมเพราะว่าผมเล่นเป็นพลังนะเฮ้ยนี่ก็น่าเล่นนะไอ้วงดุริยางค์นะผมมีไอ้ buff นะผม buff barrier นะเดี๋ยวมาเล่นด้วยโอเคเอามาเล่นปุ๊บ เอาแร่น้อยๆมาเล่นนะผมเพราะว่าการเริ่มต้นน่ะสายฟรีเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่เป็นอะไรที่แบบว่า ต้องนี่จริงๆนะผมโอเค ก็มีอีกไหม ไอ้แมวนี่แมวโอ้แมวไซมอน อ่ะประมาณนี้ ละกันนะผมอ่ะแป๊บนึงนะไอ้ตัวนี้มันอู้ทำลาย5เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเล่นด้วยโอเคประมาณนี้ แต่ว่าเน้นๆคือผมจะเล่นเป็นไอ้จระเข้นะไอ้บอสจระเข้นะเพราะว่ามันเป็นตัวที่โอ้โหผมบอกเลยว่าแบกทีมผมได้อย่างแน่นอนนะอัพให้หมดนะผมไอ้อะไรบ๊อบอะไรผมเอาหมด โอเค จริงๆผมเล่นแค่2ตัวก็ได้นี่หว่า อาจจะเล่นจระไอ้3ตัวมัน3ตัวนะผมเล่นจระเข้ โอเคจระเข้ละ1คือทีมหลักๆต้องมีจระเข้ก่อนสายฟรีนะผมอ่ะ โอเคจระเข้ แต่ว่ามันไม่มีไอ้สร้างความเสียหายนี่หว่าล่ะมันต้องล่างขั้นสูงนะผมล่างอันต้านะโอ้มันจะเสียตรงนี้แหละ เอาตัวที่แบบว่ามี อ่ะตัวนี้มีนะตัวนี้มีนะ800% โอเคตัวนี้มีไหม พลังโจมตี x 5,000 คืออะไรวะ คืออะไรวะ ไดโนเสาร์มีไหม ทำลายในพื้นที่ไดโนเสาร์ก็น่าเล่นวะแต่แร่มันเยอะกว่า1,000นะครับผม อ่ะ ตัวนี้เอ้ยชุดฟ้านี่ ชุดฟ้าแทนไอ้นี่แล้วกันโอเค ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวผมก็ขออัพตัวนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม คือ อาจจะ สายฟรีนะผมคืออ่ะตังไม่มีนะผมโอเคไม่เป็นไรอ่ะก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปเก็บดงเก็บด่านก่อนนะครับผมทุกคนโอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผมเลเวล20ขึ้นไปนะครับผม โอเคครับตอนนี้ก็4 ทุ่มของอีกวันของวันนี้นะผม4 ทุ่มที่ผมอัดอยู่นะมันแจก50ใบอีกแล้วครับท่าน แล้วก็10ใบนะเป็น60ใบนะผม เอ้ยใช่ปะวะ โอเคประมาณ60ใบนะผมได้ประมาณ2ทีเนาะเอ้ยทีเดียว ประมาณทีเดียวแล้วก็ quest อันเนี้ยไอ้2นะผมเก็บหมดแล้วนะ มา ผมจะมาหา ranger ที่ ต้องแบกผมได้ไปถึงโอ้โหไปหน้าแบกได้เอาแค่นี้พอ คือแบกได้เลยนะผมสำหรับ Ranger ตัวที่เข้ามาใหม่นะก็เป็นทางด้านบาวไออะไรสักอย่างผมลืมละ รับ15ตัวก่อน ปึ๊บโอเคประมาณนี้เดี๋ยวค่อยรับแล้วไงพวกนั้นคือ <laughs> ผมใช้ Ranger 5ตัวนี้นะผมก็ไอ้เข้แบกนะบอสจระเข้นะผม มา ก็เมื่อกี้แจกไอ้นี่มาใช่ไหม คือตอนนี้ผมมี ruby ทั้งหมด570 ruby นะ และตอนนี้ไอตัวกาชานะมี61ใบไง ขอเหอะบาวนักรบฝึกหัดแต่ก่อนอื่น ขอบาวสวินก่อนได้ไหม ไปลุยนะครับผม บาวสวินมาทุกอย่างรื่นปื้ดเลยนะครับผมบาวสวินมาโอเค เปิดเลยแล้วกันหูยนักผจญภัยโอ้โหลูกกิ้งโอ้โหโอ้โห งอม เรียบร้อย โอเคไม่มานะครับผมแม่งงอมมาแล้วเปิด10ทีเลยเปิด5ทีเลยแล้วกันนะครับผม คาร์บอยนะผมแจ็คเป็นคาร์บอย โอเคพนักงาน เรียบร้อยโอเคอะ ไฮไลท์ของคลิปนี้นะผมถ้าคลิปนี้ไอตัวนี้ออกก็คือเราไปต่อกันยาวๆแค่นั้นแหละ ตัวนี้เหรอตัวนี้ไม่มีทะลุมาตะใช่ไหมผมก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะตัวนี้แหละคือเป็น meta ในอนาคตอย่างแน่นอนเชื่อผมแต่แรกมันหนักไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะผมอ่ะไปเลยแล้วกัน5ใบแรก คือทุกครั้งที่ผมเปิดเนี่ยแล้วผมข้ามเลยคือมันจะไม่ค่อยมานะแต่ว่าคือไม่ข้ามมาผมไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันว่าแต่ผมรู้ว่าแบบว่า ผมเชื่อนะผมโอ้โห ผมอะคือผมรักสูตรคือผมจะไม่กดข้ามนะ อ่ะรอบที่2นะผม อาจจะเปิดหมดเลยนะถ้าไม่มานะผมก็ต้องรอดูนะไม่มาก็ต้องหมดว่ะจังหวะเนี้ย ID ใหม่นะ โอเค โอเคเจ้าสำราญแกะนะผมเรียบร้อย เหลือประมาณ10ทีสุดท้ายนะผมกับ50ตั๋วนะประมาณ10ทีนะผม ก็10ทีนี้ขอให้มาละกันนะสำหรับ บาว ช้างหรือบาวช้างไทยที่ผมขอตั้งชื่อบาวช้างไทยแล้วกันนะโอ้โหอินเดียแดงว่ะ อินเดียนแดง อะ เฮ้ยตั๋วกระชาผม โอ้โหเกม เหลือจะเชื่อนะผม โอ้โห แล้วคืออะไร คือเมื่อกี้ยังเหลือ50ตอนนี้มึงเหลือ0เฮ้ยโอเคเดี๋ยว โอ้ยผมขอทำการรีเกมแป๊บหนึ่งเว้ย โอเคโอเค อ่ะโอเค ตั๋วกาชากลับมาแล้วนะผมโอ้โห ผมรีเกมเข้ามา ร่างเก้าดาวโคตรเท่นักรบช้างไม่ไหวแล้วเปิดเลยกันก่อนที่ตั๋วจะหายอีกรอบ <laughs> โอเคอะ ขอหน่อย GM เป็นตัวที่โคตรจะโหดเลยนะผม โอ้โหนักท่องไม่หา ไม่เอาดิ GM โอเคโอเค เอาหน่อยถ้าคลิปนี้ไม่มาคลิปหน้าว่ากันใหม่นะผมสำหรับ บาวนะผมผมต้องล่ามาให้ได้ผมไม่รู้อ่ะ ต้องล่ามาจริงๆนะตัวนี้นะ อูนักสะสมบาวนักสะสมว่ะ เริ่มคิดหนักละโอเค เฮ้ยตู้บัฟนะเฮ้ย GM เช็ดลู่มาหน่อยผมเห็นคนอื่นเปิด10ตั๋ว15ตั๋วแม่งได้ ผมขอเป็นหนึ่งในนั้นได้ไหมไป โอ้โหบาวมาบ่อยมากแต่มันไม่ใช่บาวตัวนี้อะสิ บาวนักรบฝึกหัด เดี๋ยวผมขอออกแป๊บนึงออกจากกาชา โอ้โห อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วเข้าไปใหม่นะครับผม โอเค ขอเหอะมาได้ไหม ถ้ามาเราคุยกันยาวแบบยาวมากๆยาวจัดๆยาวแหวนล้านตัวผมพูดได้คำเดียวมา เอาหน่อยดิวะเฮ้ยไม้ผมหน่อย โอ้ยต่อไม้ อ่ะ อูรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะผมอ่ะโอเค ก็มาหน่อยดีเฮ้ย EP นี้ไม่มา EP หน้าว่ากันใหม่นะ อัดเอ้ยผมไม่ได้เป็นอัด EP นี่หว่า ผมไอ้นี่โอ้โหบาวมาโคตรบ่อย ผมทำเป็นแบบว่าเป็นซีรีส์แต่ว่าไม่ได้เขียน EP แล้วกันนะเดี๋ยวคนอื่นจะด่าผมว่าสร้างอีกแล้วเหรอไอดี <laughs> โอเคก็ ถ้าบาวมาคุยกันยาวผมพูดได้คำเดียวเลย โอ้โห แล้วแม่งมาใน EP นี้เลย หวานเจี๊ยบ ผมขอ อนุญาตแคปชั่น หวานเจี๊ยบนะผมตัวกระชาผมโอ้โหยาวๆดองยาวๆยันเคอระเบอ โอเคครับก็ มาแล้ว พระเอกของผมมันมาแล้ว แล้วผมปัญญาอ่อนเลยว่าจังหวะนี้ว่า <laughs> โอเคครับก็ มาแล้วนะผมสำหรับ บ่าวนักรบฝึกหัดนะครับผมโอ้โหคนไทยสร้าง ฮัลโหลคนไทยสร้างนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวยัดอะไรให้มันกินก่อนละกันนะผม โหผมบอกเลย EP นี้กูเกิดครับโอ้ขออภัยในคำหยาบแต่ไม่ต้องพูดจริงๆนะผมคือ โอ้โหผมอัดอั้นมานานอดีหลักเปิดไม่ได้ แต่ว่าแร่แม่งโคตรเยอะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอยังไม่แลกรูบี้แล้วกันนะผม เอ้ยหรือว่าแลกได้วะเดี๋ยวผมขอแลกอุปกรณ์ก่อนอ่ะแลกอุปกรณ์ได้โอเค ก็ เดี๋ยวผมจะแลกเป็นทางด้านรองเท้า ครับผมรองเท้าก่อนนะแล้วก็ คอแล้วกันเพราะว่าบาวเป็นตัว สายพลังนะครับผม เดี๋ยวผมว่าจะ ทำไมแลกไม่ได้ล่ะเฮีย ผมแลกไปยัง โอเคเดี๋ยว แลกค้อนนะครับผมแล้วก็รองเท้านะน่าช่วยเราได้เยอะเลยนะครับผมสำหรับ การเล่น ID สายฟรีนะครับผม โอเคเรียบร้อย อ่ะเมื่อกี้มันบั๊กนะผมส่วนนี้เดี๋ยวผมค่อยมาทำแล้วกันนะคือผมจะจับพวกไอ้นี่แหละจากไอ้กล่องนะไอ้หีบ ranger น่ะผมขี้เกียจไปจับเองมันเปลืองขนนกโอเคครับก็ เดี๋ยวผมว่าขอใส่แล้วไปดูแล้วขอไปดู skill มันเลยละกันนะผม ยังไม่ต้องอัพแล้วกันเพราะไม่มีอุปกรณ์อัพนะผมว่าทำทีม P100 ก่อนตอนนี้ โอเค อัพไปเลยอู้แต่ผมเสียดายว่ะ สักอันละสั้นๆโอเค ก็ น่าจะปล่อยตัวได้อยู่ป่ะเดี๋ยวผมลองรอดูนะครับผม ยาวๆอ่ะคุยกันยาวๆอ่ะขอบคุณครับ GM ที่ อนุเคราะห์นะครับผม <laughs> อนุเคราะห์โอเค ขอบคุณ GM มากนะผมที่ โอ้โหมันก็ยังเยอะอยู่ดีอะแร่อะ โอเคโอเคก็ เสียดายนะครับผมที่ อยากเก็บไปใช้ตัวอื่นเนี่ยแต่ว่า เดี๋ยวใส่เลยเลยใส่เลยแล้วกันนะคนดูนะอุ้ยนิดเดียวเองก็ไม่ให้กันนะผม โอเค ก็รถแร่เละเลยนะรถแร่ 1,200 เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันมีคือมันมีในเรื่องของบัฟเดือนด้วยนะครับผมในเดือนนี้นะของบาวนะครับผม โอเครูบี้ดองยาวๆครับรูบี้ผมกะจะดองแบบว่ายัน ในนี่เลยนะผมยัน collabo เลยนะแล้วก็ไปสุ่ม collabo เดือนหน้าเลยนะครับผมสำหรับรูบี้แล้วก็รูบี้เนี่ยผมจะสุ่มเกียร์ คือดีเนี่ยผมต้องวางแผนดีๆนะผมเพราะว่าไอดีหลักเนี่ยผมวางแผนไม่ได้แล้วไงคือ ผมฟาร์มไปเยอะแล้วอะ โอ้โหแม่งเท่ทุกคนดูทุกคนดูเดี๋ยวดูนะ ดูนะโอ้โห หล่อเกินพี่ชายโอเค เดี๋ยวผมขอไปลองในด่านสนามรบหน่อยละกันนะ ผมบอกเลยอนาคตยังไงแม่งก็ meta เชื่อผมดิ โหแม่งเป็นตัวที่โคตรแบบ โคตรดีผมพูดได้คำเดียวนะผม อาจจะแบบว่า ลีหน่อยนะครับโลโลหน่อย slow หน่อยเพราะว่ามันคนเข้าเยอะเนาะ จะปั้นเป็นตัวแรกนะผมสำหรับมืดตัวนี้นะแล้วผมจะปั้น9ดาวด้วยไอดีเนี่ย ผมได้เชื่อม ผมว่าจะเชื่อมอีเมลนะ มันจะได้ไม่หายนะครับผมเชื่อมไลน์แล้วถ้าเบอร์ไปคือหายจบเลยนะทุกคนดู โห skill สวยชิบหาย ขออภัยเลยขออภัยในชิบหายเลยแต่แม่งสวยชิบ เป็นช้างอะไรอ่ะคือช้างอ่ะ โหแล้วมันได้ในเรื่องของ buff เดือน ดันด่านยาวๆดันยาวๆนะผมฟาร์มแม่งเลยนะจังหวะนี้นะ โอ้โหคลิปนี้เกิด คลิปนี้กูเกิดพูดได้คำเดียว โอเค โหผมบอกเลย ไม่มีอะไรจะบรรยายได้บ้ากว่านี้แล้วความสุข ขอแค่เปิดได้มาความสุขก็มา โอเคครับโหแต่แม่งเท่อะ เดี๋ยวผมจะซูมให้ทุกคนได้ดูนะคือแม่งเท่อะ โห มึงหล่อเพื่อนแค่นั้นแหละ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ EP แรกนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอตกไปดันด่านก่อนแล้วกันนะส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามเพจนะผมก็ฝากทุกคนกดติดตามเพจช่องTNAKUBด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมลาตรีสวัสดิ์สวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ